นี่ สาระตั้มส่งมาให้นะครับ กุ้งย่าง Vapor ขึ้นชื่อเป็นหนึ่งในกุ้งย่างที่อร่อยที่สุดในประเทศไทย วันนี้มาลองกินให้ดูนะครับว่ามันเจ๋งจริงหรือเปล่า กุ้งเนี่ยถ้าเกิดว่าสดนะครับ ต้องลอกจากหางขึ้นไปลูดเดียว ออกมาอย่างนี้ ส่วนมันของเขาเนี่ยตอนนี้ Delivery มาที่บ้านนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสั่งที่ร้านนี่คือจะฉ่ำๆเลย มามาอย่างนี้ครับ เขาบอกว่าน้ำปลาก่อนซีฟู้ดอย่าเพิ่งหัวน้ำปลา ตามด้วยข้าวครับ เราให้ตามด้วยซีฟู้ด เพื่อไม่ให้รสชาติซีฟู้ดไปกลบรสชาติของกุ้ง อืมขออีกทีหนึ่งแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ อืม มาลองดูว่าพี่ตั้มส่งอะไรไปแล้วของโปรดของเราครับห่อหมกทะเล ปลาหมึกชิ้นเปรี้ยงๆกุ้งหอยปูปลา แกงส้มนี่ก็พีคครับไข่ปลาเบลเลอร์เทอร์ไข่ปลาริวซิวชะอมแผ่นโตๆชุบกับไข่กับแกล้มชั้นดี อืม อืมตอนนี้เขามี challenge ด้วยนะครับเขามีการแจกกุ้งแจกรางวัลเยอะมากมายนะครับคือใครสั่งไปหรือไปกินร้าน Vapor แล้วกินได้ฟินสุดอะถ่ายเอาไว้แท็กสารตั้ม Vapor และแฮชแท็ก Vapor challenge นะครับมีรางวัลเยอะแยะมากเดี๋ยวอ่านข้างล่างนี้ว่าเขาแจกอะไรกันบ้างโอ้แต่ไข่ก็คือดีจริงๆครับลูกลูกแต่ละลูก ช่วงนี้ก็ราคาไม่แพงครับฝั่งซ้ายกุ้งห้าห้าห้าตัวถ้าจำไม่ผิดห้าร้อยบาทมั้งกุ้งสดๆมันช่ำๆ สดตรงนี้ครับลอกออกมา อืม อืม ยอดขอบใจมากพี่ครับ